แฟนฉันรักกันให้โลกเขียวนะคะ
โอ้โห
cover เพลงอ่า cover เรื่องแฟนฉันนะคะบ่งบอกคุณครูประจำชั้นมากเลยนะ
ถ้าพร้อมแล้วก็พบกับชุดการแสดงของป หนึ่งทับหนึ่งแฟนฉันรักกันให้โลกเขียวเลยนะคะขอเสียงปรบมือค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
น้อยหน่าตาเธอเล่นแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เย้ อ้าวเจี๊ยบจะไปไหนมาเล่นหนังยางกัน เอาได้สิได้สิ
แกถ้าแกอยากอยู่แก๊งเดียวกับข้าไปตัดหนังยางมันซะ
ข้างบ้านเขามีคอนเสิร์ต เขาว่ามีเบิร์ดกับพรศักดิ์ปะทะกัน บ้านเราไม่มีเงินไปดู ได้แต่เงียบหู นึกซะว่าอยู่ในนั้น ฟังไปเกิดน้อยใจขึ้นมา จึงเปิดคอนเสิร์ตกลางนา ใช้ชื่อว่า คอนเสิร์ตคนจน ข้างๆมีคนมุงดู มีครูมาสังเกตการณ์ลำโพงก็คือต้นตาลลำโพงก็คือต้นตาล เสียงหวานเหลือเกิน ข้างหน้าก็คือเวที เวทีก็คือข้างหน้า ก้านกล้วยมันเป็นกีตาร์ ก้านกล้วยมันเป็นกีตาร์เอาไม้คืนมาเป็นไมโครโฟน บางคนก็เป็นหางเครื่อง หางเครื่องทยอยกันมา บางคนก็เคาะกลอง บางคนก็เคาะกลองมีดอกชบาเป็นพวงมาลัย สมชายเป็นคนตีกลอง สมปองเป็นน้องสมชาย นักร้องก็มีมากมาย โฆษกก็มีมากมาย สบายสบายสนุกจริงๆ เจี๊ยบเธอตัดหนังยางแล้วทำไม เจี๊ยบเธอตัดหนังยางแล้วทำไม น้อยหน่าคือฉันขอโทษนะ น้อยหน่าดีกันนะ รักไม่ใช่ดวงดาวไม่ว่าข่าวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม รักบางคราพาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งจองให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่มีจริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไป รักคือดวงใจรักคือดวงจันทร์รักคือตะวันรักคือตะวันรักคือไฟอัน ร้อนแรงไร้จุดหมาย แต่รักฉันแต่รักฉันคือฝันไปคือฝันไปลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน
เอ๊ะขอเสียงประมือหน่อยค่ะ คอนเสิร์ตคนจนนะคะ